ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะนำสีผึ้งหลวงปู่ทิมกับหลวงปู่ทาบมาให้ชมกันนะครับ อันนี้เป็น สีผึ้งของหลวงปู่ทิมนะครับ มีไม้ไก่กุ๊กมี สีผึ้งอยู่ครับ อันนี้ก็ เป็นหลวงปู่ทิมเหมือนกันนะครับ เขาเรียกรุ่น เขาเรียก สีผึ้ง อะไรนะผีหุงอ่ะ เนี่ยส่วนเนื้อจะออกโซนเดียวกันเลยเดี๋ยววางนี้ครับ จะออกสีน้ำตาล ชัดไหมเอ่ย เดี๋ยวมันจะไม่ชัด จะออกน้ำตาลเข้มๆอันนี้รู้สึกว่าจะโดนแบ่งไปเยอะแล้วเนี่ยแหว่งไปเยอะแล้วอันนี้จะเดิมๆครับเนี่ยยังไม่ได้โดนแกะ ขยายหน่อยสิปุ๊บ เนี่ยดูความแห้งครับเนี่ย แทบจะไม่ได้ใช้เลยครับ ส่วนเนี้ยน่าจะโดนแสะโดน เอาไปหลาย หลายทีแล้วครับเนี่ย ค่านิยมก็ หลักพันแก่ๆนะครับถึงหมื่นต้นๆนะครับ เพราะสีผึ้งเนี่ย ค่อนข้างจะหายากนะครับ มีสองกระปุกนะเอามาให้ชมกัน เป็นของหลวงปู่ทิมแห่งวัดละหารไร่นะครับ ส่วนอีกก็อับหนึ่งก็จะเป็น สีผึ้งหลวงปู่ทาบนะครับ วัดกระบอกขึ้นผึ้งนะครับ อันนี้ ก็นำมาแปะไว้กับ สีผึ้งอื่นๆนะกลางคืนมันจะมองไม่เห็นนะ จะชัดไหมเอ่ย สีชัดไหมเอ่ย ไม่น่าจะชัดกลางคืน นี่เดี๋ยวไงเดี๋ยวกลางวันมาถ่ายให้ดูนะครับ คือสีเหลืองเนี่ยเป็นสีผึ้งที่อื่น เอาสีผึ้งของหลวงปู่ทาบเนี่ย มาแปะ ไว้เนี่ยมาเลี้ยงไว้ มันก็จะเพิ่ม ขึ้นมา นี่ มองไม่ชัด เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวกราบนี้เดี๋ยววันหลังเอามาให้ชมใหม่นะครับ ถ้าถ่ายกลางวันเนี่ยมันจะออกเขียวมรกตเลยนะครับ กลางคืนนี้มันจะมองยาก เดี๋ยวขยายให้ดูอันนี้ อันนี้แห้งมาก ชัดไหม คืนนี้ถ่ายยากหน่อยนะ ชัดไหมเอ่ย จะถ่ายยากหน่อยนะครับ กลางคืนจะถ่ายยากหน่อย เดี๋ยวไงกลางวันเดี๋ยวมาถ่ายให้ชมเลยอีกทีดีกว่าครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ